คันที่ห้า ปิดท้ายด้วยรถใหม่ครับ มากันแบบ หอมสีกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน นี่ครับ สังกัด ยังไม่ไม่ยังไม่ได้แปะพี่น้อง
โอ้เจ๊ยางออกโอ้ยบ่ติดสีไหมบ่
สังกัดอิด อิดลงอิดลงพี่น้องอิดลงเนี่ย มา รู้จักเขาเหรอ ฮะ
เฮ็ดยางวันวะนี่ เอาก็เห็นเป็นลานยางเนาะ
ว่าก็สิแล่นเฉียวแรงบ่ครับยางนี่ครับ
แม่นครับ
ว่าก็เฮ็ดสีพี่น้องใหม่ๆเลยเห็นบ่ ยังไม่แห้งดีเลย มาดูน้องเขาเท นี่ ไม่แพ้ ใดๆในโลกนะครับรถบ้านเราประเทศไทย กระบะ เป็นกระบะเจ้าสมิทโมนะครับ ถอยมาถอยมาถอยมา นี่ อีกนิดนึงได้ไหม อันนี้ก็เผื่อไว้แล้วนะครับหนึ่งเมตร ทำไมต้องตักออกตรงหัวมุมพี่น้องเพราะมันมากเกินไปนะครับสำหรับรอยต่อ รอยต่อจังหวะเทครับ ล้นลงมานะครับตรงที่แบบ แบบฟอร์มบีบัตตรงหัวมุมเป็นไหมครับ ว้า อู้ ดูพี่น้อง ไม่คักคักไม่อีหลี โอ้ได้แล้วสปอนเซอร์บ่าวมัสพาเพลินเนี่ย <laughs> ผ้าใบอะไรมาไกลจัง หรือว่าสาขา บางคนก็บอกว่าเป็นขาตั๊กแตนนะฮะแต่ว่าบ่าวมัสเรียกเป็น อะไรนะขาช้างเหรอ แนวยันนะพี่น้องตัวยัน นี่ มีล้อเสริมด้วยนะ หน้าสี่ จี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ไม่ต้องห่วงอะ อีซูซุครับ หมอมันก็ใช้อีซูซุ แต่ไม่ใช่รถเชลเลอร์นะพี่น้องไม่ใช่หัวลากอะไร <laughs> เป็นรถกระบะเออ ลมแรงพี่น้อง ทั้งลมแรงทั้งไอฝุ่นไอความร้อนครับ พัดไปเรื่อยนะพี่น้อง ได้บรรยากาศไหม โอเคโอเคเลย ว้า ล้นเลยเหรอ ลงเร็วเกิน เออ เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว อืม โมเทลเลอร์เทง่ายนะพี่น้อง ตั้งลำใหม่ โอ้โห ไม่ต้องรอลูกพวกลูกเลยพี่น้องครับ โอ้ ทะเบียนสวยพี่น้อง ทาง ทางนี้มืดพี่น้อง โอ้ ลมแรงครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม งานลาดยางมะตอยนะพี่น้อง ใหม่ๆรถก็ใหม่ครับ ถนนก็ใหม่ คนถ่ายทำก็ใหม่อยู่ เป็นถนนนาวีครับศรีวิไล ทางตำบลศรีวิไลครับอำเภอเสลภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดน่านเอง ได้ถนนได้ถนนโอ้ได้ถนนมาตรฐานโลกเนี่ยพี่น้องครับ เป็นซอยซีเมนต์ยังไม่พอนะครับเทยางมะตอยทับอีกเนี่ย ยึดเกาะเหนียวแน่นนะครับ รองรับนะครับ ในอนาคตต่อไป โอ้ขอบคุณพระเจ้าลมนะครับหรือว่าธรรมชาตินั่นเองนะครับ ได้พัดผ่านเอาความร้อนปลิวไปนะครับ พี่ๆน้องๆได้ทำงาน ใจร่มๆเย็นๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้ ไม่ขาดช่วงพี่น้องครับ สวัสดีครับ